เราทำ research เรื่องการรักษาเรื่องการ healing มานานค่ะ ใช่แล้วเราก็ได้ยินศาสตร์เรื่องนี้มาเรื่อยๆ แล้ววันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าโอเคเราพร้อม และเราเจอในที่ที่มันปลอดภัยเราก็โอเค เราลองดูสิ จริง ๆ มันอันตรายถ้าเกิดว่าทำในที่ที่ผิดและกับคนที่ผิด แต่ถ้าอยู่ในที่ที่ปลอดภัยอยู่กับคนที่รู้ ประสบการณ์ว่ามันเป็นยังไง มีทั้งหมอที่เป็นหมอแพทย์แผนปัจจุบัน และแพทย์แผนแบบว่าโบราณอย่างเงี้ยอยู่ด้วยกันมันปลอดภัย ถ้าเป็นภาษาไทยก็เรียกว่าเป็นยาแพทย์แผนโบราณเนาะของประเทศเขา เขาใช้ยานี้ในการรักษาคนในประเทศเขามานานรับนับหลายร้อยปี ตั้งแต่ก่อนที่แบบยาอื่นๆใด ๆ มันจะเกิดขึ้นด้วยซ้ำอ่ะมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะบอกว่าเราไม่มีปัญหานทเองนทก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งวันบางวันก็มีความเศร้า บางวันก็มีความโกรธ บางวันก็มีความไม่พอใจกับอะไรกับตัวเอง ในวันนั้นเราก็รู้สึกว่าเราอยากรู้สึกดีขึ้น เราก็เลยลองหา option หนึ่ง สอง สาม สี่ ดูซิว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างสำหรับนทนทรู้สึกว่ามันหนักที่สุด ไม่เคยไม่เคยทำอะไรแบบนี้ แล้วก็คิดว่าตอนนี้ก็คงยังไม่พร้อมที่จะทำอีก แต่เราได้เรียนรู้มันแล้วแล้วเราขอบคุณมันมาก อยากจะย้ำว่ามันคือสารจากธรรมชาติ มันเป็นธรรมชาติเนาะเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยอยู่กับคนที่ปลอดภัย ไม่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น และ Ayahuasca ไม่ใช่ยาเสพติดค่ะ ไม่ใช่สารเสพติด มันไม่ได้ทำให้คนติดเพราะมันไม่สนุกเลย topic ของการพูดถึงสิ่งนี้มันเป็น topic ที่สั้นมากๆที่คุยกัน แต่ทางรายการอาจจะสนใจเป็นพิเศษ ก็เลยทำให้ topic นี้เป็นเหมือนจุดประเด็นสำคัญของรายการอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งตอนที่เราไปเล่าอ่ะมันเป็นแค่จุดประเด็นเล็กๆ มากๆ ที่เราพูดถึงนทจะไม่ขออนุญาตไม่แนะนำใครให้ไปทำอยากให้ทุกคนคุยกับตัวเองและรู้ตัวเอง
บัตรเข้าสู่โลกบำบัดหลายอย่างของเราตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ที่เป็นดราม่า
อ๋อ โอเคดีมากค่ะ happy ไม่มีอะไร
เออ
สำหรับประเด็นที่เป็นข่าวไปเนาะก็คือจริง ๆ แล้วมันก็เหมือนเราเองมาแชร์เกี่ยวกับประสบการณ์
อืม
healing ของตัวเองเหมือนที่เมื่อกี้เลยที่พี่ๆเขาแชร์กันบนเวทีแต่เพียงว่าการแชร์ของเรามันอาจจะเหมือนถูกเอาไปแบบตัดเป็นคลิปสั้นๆทำให้คนเข้าใจผิด
อืม อืม
แต่ถ้าเกิดว่าอยากรู้ความจริงว่าเป็นยังไงให้ไปดูคลิปเต็มนะคะ และที่สำคัญที่สุดให้ไปดูงานอัลบั้มที่นทปล่อยออกมา เพราะว่าที่นทมาแชร์เรื่องราวต่างๆ ว่านทไป heal อะไรมาบ้าง เพราะว่านทเอาออกมาทำเป็นอัลบั้มนี้
อืม
ทุกเพลงตั้งแต่เพลงหนึ่งถึงเพลงที่สิบห้ามี visual ก็คือมีภาพและเสียงด้วย
อืม
อยากให้เข้าไปดูแล้วจะเข้าใจว่าทำไมเราถึงออกมาพูดถึงเรื่อง healing ถึงเรื่องนั้น
ถ้าพูดถึงศาสตร์นี้ความรู้จักของเรามันมันไปเริ่มต้นได้ยังไงอะ
เราทำ research เรื่องการรักษาเรื่องการ healing มานานค่ะ ใช่แล้วเราก็ได้ยินศาสตร์เรื่องนี้มาเรื่อยๆ แล้ววันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าโอเคเราพร้อม แล้วเราเจอในที่ที่มันปลอดภัยเราก็โอเค เราลองดูสิ เพราะมันเป็น
อืม
part ของ การเดินทางของเรา การเอ่อ research การทำงานของเรา
อืม
พอเราพูดปั๊บ
นทใช้ นทใช้เวลานานไหมในการศึกษาแล้วก็ในการที่แบบตามหาที่ที่แบบทำ
ใช้เวลานานค่ะ research อยู่นานมากประมาณแบบหลายปีเลย
อืม
ใช่ทุกอย่างที่นททำในชีวิตนทมักจะให้เวลากับมัน ให้มันคิด ไตร่ตรองดีๆ จนกว่าเราจะลงมือทำ
อย่างอย่างอย่างอันตรายของมันแบบว่า ตอนนั้นคือคือเราเราเราต้องคิดหนักขนาดไหนเพราะว่าหลายคนก็ออกมาพูดถึงว่าแบบมันอันตรายมากนะมันเสี่ยงมากนะ
จริงๆมันอันตรายถ้าเกิดว่าทำในที่ที่ผิดและกับคนที่ผิด แต่ถ้าอยู่ในที่ที่ปลอดภัยอยู่กับคนที่รู้ ประสบการณ์ว่ามันเป็นยังไง มีทั้งหมอที่เป็นหมอแพทย์แผนปัจจุบันและแพทย์แผนแบบว่าโบราณอย่างเงี้ยอยู่ด้วยกันมันปลอดภัยค่ะอืม
อืม ในการ
นทว่านททำ research ค่ะเรื่องการ healing การเดินทางในในใน way เนี้ยมานาน และนทก็อยากที่จะ research ลึกขึ้นไปเรื่อยๆ เพื่องานของเราเพื่อศิลปะของเรา
อืม
เราก็รู้สึกว่าเราอยากตัดสินใจลอง เพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็น wisdom มันเป็นความรู้ที่โบราณมาจากชนเผ่า ที่เขาอยู่มาก่อนเราเกิดแบบนานมากๆอ่ะ มันเป็นสิ่งที่ถ้าเป็นภาษาไทยก็เรียกว่าเป็นยาแพทย์แผนโบราณเนาะของประเทศเขา เขาใช้ยานี้ในการรักษาคนในประเทศเขามานานรับนับหลายร้อยปีตั้งแต่ก่อนที่แบบยาอื่นๆใดๆมันจะเกิดขึ้นด้วยซ้ำอ่ะ เออเพราะฉะนั้นนทรู้สึกว่านทเคารพ เคารพในตัวเขาเรียกว่าอะไรศาสตร์นี้ของเขาที่มันเป็นยาของประเทศเขา มันก็เป็นเหมือนยาแพทย์แผนโบราณของประเทศเขาอ่ะ
มันมันแค่ความอยากรู้แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเรามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะจะต้องแบบไปใช้เขา
คนเราเรามีปัญหาอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วค่ะ เรามีทั้งความสุขแล้วก็เออความความทุกข์แล้วก็ความสุขใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะบอกว่าเราไม่มีปัญหานทเองนทก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งวันบางวันก็มีความเศร้า บางวันก็มีความโกรธ บางวันก็มีความไม่พอใจกับอะไรกับตัวเอง ในวันนั้นเราก็รู้สึกว่าเราอยากรู้สึกดีขึ้น เราก็เลยลองหา option หนึ่ง สอง สาม สี่ดูซิว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้าง แล้วพอถึงจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าโอเคเราพร้อมที่จะลองสิ่งนี้ เพราะว่าเรา research มันมาเยอะมากแล้ว แล้วเรารู้ว่ามันปลอดภัยและมันอาจจะเป็นสิ่งที่เราต้องการมันอาจจะให้คำคำตอบอะไรก็ตามที่เราตามหาอยู่ก็ได้
จากจากการ research หลายๆศาสตร์นะคะศาสตร์ที่รู้สึกว่าหนักสุดไหมสำหรับตัวเอง
อืม สำหรับโนตโนตรู้สึกว่ามันหนักที่สุด ไม่เคยไม่เคยทำอะไรแบบนี้ แล้วก็คิดว่าตอนนี้ก็คงยังไม่พร้อมที่จะทำอีก แต่เราได้เรียนรู้มันแล้วแล้วเราขอบคุณมันมาก เพราะมันคืออยากจะอยากจะย้ำว่ามันคือสารจากธรรมชาติ มันเป็นธรรมชาติเนาะมันก็เป็นสิ่งที่อยู่ในตัวเราอยู่แล้วแหละอืม
อืมกับปัญหาที่นทเจอมันค่อนข้างที่จะหนักใช่ไหมคะแล้วมีการแบบว่าเออได้ลองการแก้ไขปัญหาด้วยวิธีอื่นมาก่อนหน้านี้แล้ว
มีมากมายเลยค่ะนทก็ลองมาทุก way ไม่ว่าจะเป็นการนั่งสมาธิปฏิบัติธรรม การทำ sound healing การทำ healing ในหลาย ๆ รูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นไปนวดหรือนวดพลังหรือแบบการทำพลังงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำมาหมดเลย research มาหมดเนี่ยนี่ก็ sound healing เนี่ย <laughs> ใช่
เออแล้ว อยู่ๆมันเกิดกลายเป็นแบบประเด็นดราม่าถกเถียงกันในแบบว่าโลกออนไลน์ว่ามันคือการแบบว่าเฮ้ยเหมือนการใช้ยาใช้สารเสพติดหรือเปล่าอย่างเงี้ยนทมองตรงนี้ยังไงครับ
ค่ะ ได้ก็คือเป็นนก็อย่างที่บอกไป เพราะว่ามันเป็นการที่ทุกคนได้ดูในคลิปสั้น ๆที่ถูกตัดออกมา
อืม
โดยที่ไม่ได้มี context ไม่ได้มีการอธิบายอะไรใดๆเลยใดๆเลย อยากจะให้ดูคลิปเต็ม และอยากจะให้ลองดูงานศิลปะของนนท์ที่นนท์ได้รับจากการทำสิ่งนี้มาว่า นทไปเจออะไรมาบ้าง นทผ่านอะไรมาบ้าง แล้วมันทำให้นทคิดอะไรได้บ้าง นทใส่ทุกๆอย่างในงานศิลปะของนทอัลบั้ม Metamorphogenesis จากเพลงแรกถึงเพลงสุดท้าย สามารถไปดูใน YouTube ได้เลยค่ะ
ถ้าถ้าเกิดมีคนได้ดูคลิปแล้วแล้วนนแนะนำไหมครับว่าอยากให้เขาไปทำ
อืม
นทจะไม่ขออนุญาตไม่แนะนำใครให้ไปทำ อยากให้ทุกคนคุยกับตัวเองและรู้ตัวเอง
มัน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 ถือว่าเสี่ยงว่าเสี่ยงชีวิตเลยไหมครับ
อืม
ไม่ค่ะ ไม่เสี่ยงถึงชีวิต แต่เสี่ยงได้ถ้าเกิดคุณทำในผิดที่ผิดเวลาและผิดคน
อืม
ใช่มันก็เป็นมันก็เหมือนกับทุกๆอย่างอะเนาะ
แต่โดย
ถ้าเราแบบกินแอลกอฮอล์ในที่ที่ผิดกับคนที่ผิด
เออ
มันก็เสี่ยงถึงชีวิตได้เหมือนกันอะ
อืม
มันมันมันค่อนข้าง subjective อะเออ มันมันแล้วแต่เลย
พอ ดราม่ามันรุนแรงไปถึงรายการว่าทำไมรายการถึงถึงเอาเรื่องนี้มานำเสนอให้กับคนได้ดูเหมือนกัน
ค่ะ
ยังไงบ้าง
คือนทเองนทไปรายการเนาะนทก็ไปเล่าเหมือนที่พี่ๆเล่าบนเวทีเมื่อกี้เลยถึง healing journey ของตัวเอง เล่าในแง่แบบเล่าสู่กันฟังกับรุ่นพี่ของเราก็คือปาเต็ดโดยที่เราก็ให้อิสระของเขาในการนำมาตัดต่อต่อไป topic ของการพูดถึงสิ่งนี้มันเป็น topic ที่สั้นมากๆที่คุยกัน แต่ทางรายการอาจจะสนใจเป็นพิเศษ ก็เลยทำให้ topic นี้เป็นเหมือนจุดประเด็นสำคัญของรายการอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งตอนที่เราไปเล่าอ่ะมันเป็นแค่จุดประเด็นเล็กๆมากๆที่เราพูดถึง เรามีการพูดถึงผลงานของนทเอง หรือว่าสิ่งต่างๆ นานามากมาย มากเยอะกว่านี้มากๆ แต่มันอาจจะไม่ได้ถูกเล่าถึงใช่
อืมคอมเมนต์ต่างๆมันกระทบกับสภาพจิตใจของนทบ้างหรือเปล่า
แน่นอนเราเป็นมนุษย์ใช่ไหมเวลาที่เราเจอคอมเมนต์อะไรแย่ๆเราก็ต้องรู้สึกแย่
อืม
ดังนั้นปฏิเสธไม่ได้ แต่เราเข้าใจ เพราะด้วยความที่เราผ่านการศึกษาการ research เรื่อง healing เรื่องเหล่านี้มากขึ้น เราทำให้เราเข้าใจค่ะว่าทุกคนก็มีความคิดของตัวเอง และบางคนที่เขาไม่เข้าใจอ่ะเขาก็มีสิทธิ์ที่จะสามารถ express หรือว่าพูดในสิ่งที่เขารู้สึกออกมาได้ มันเป็นสิทธิ์ของเขา
อืม
อืม
ถ้าเราไปบอกว่าเราไปทำที่ไหนอะไรยังไงอะ
แต่บาง
อันนี้นทขอไม่พูดถึง เพราะว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องที่เราอยากจะชี้นำ
แต่เป็นต่างประเทศ
เราไม่ได้อยากจะชี้นำอะไร เพราะฉะนั้นขอไม่พูดถึง ใครที่อยาก
แต่ยืนยันว่าเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัย
เป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยอยู่กับคนที่ปลอดภัย
เออ
ไม่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น
อืม
และ Ayahuasca ไม่ใช่ยาเสพติดค่ะ ไม่ใช่สารเสพติด
อืม
มันไม่ได้ทำให้คนติดเพราะมันไม่สนุกเลย
อืมซึ่งหลายคอมเมนต์หลายคนอาจจะแบบเข้าใจผิดแล้วก็พูดถึงนทในในทางเสี่ยหายซึ่งตรงกันข้ามกับตัวนทมากซึ่งนทบอกว่านท่นทเป็นแบบว่าเหมือนนิสัยของคุณย่าคุณยายคนหนึ่งเลย
ใช ใช ใช่แล้วจริงๆเราคือคุณยายในร่างของคนอายุ
เออ
สามสิบเอ็ด
อืม
<laughs> เรามีไลฟ์สไตล์ที่เหมือนคนเกษียณแล้วอะ
อืม
ตื่นมาเราก็นั่งสมาธิใช้ชีวิต slow life กินอาหารที่ดีต่อสุขภาพ ไม่ค่อยออกไปปาร์ตี้ไม่ไม่ได้แบบ ยุ่งเกี่ยวกับแบบสิ่งมึนเมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เจตนาดีที่เรา
ใช่เจตนาดี ทุกๆวันนี้อาชีพของนทก็คือการ connect คนเข้ากับตัวเอง แล้วก็กับสิ่งแวดล้อมเราทำงานเรื่องสิ่งแวดล้อม connect คนให้ตัวเองมีเอ้ยให้คนมี mindful มากขึ้น แบบว่า connect กับลมหายใจ หรือกระทั่งแบบว่าความมั่นใจในตัวเองเรื่อง mental health อะไรเงี้ยนั่นคือสิ่งที่เราอยากขับเคลื่อน การที่เราออกมาพูดถึงเรื่องนี้และ healing journey ของตัวเอง มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีมีจุดประสงค์เพื่อที่จะแชร์เรื่องของเราอย่างบริสุทธิ์ อย่างจริงใจ การที่คนเอาไปตีความให้มันผิด มันก็ทำให้เราเสียใจแต่เราก็เข้าใจ เพราะว่าเขาไม่ได้ดูคลิปตัวเต็ม และเขาไม่ได้มานั่งคุยกับเราจริง ๆ ก็เลยอยากให้คนที่เข้าใจผิด หรือคนที่ยังไม่เข้าใจค่ะ ลองดูคลิปเต็มๆ ไม่ใช่แค่คลิปนั้น แต่ว่าคลิปก่อนหน้านั้นด้วย เพราะว่าคลิปนั้นเป็นคลิปที่สองเป็น อี พี ที่สองอยากให้ดู อี พี แรกด้วยและที่ดีที่สุดอะค่ะ ให้ดูผลงานที่นทสร้างขึ้นมาหลังจากที่นทไปเจอเรื่องราวทุกอย่างมา ถ้าดูผลงานแล้วจะเข้าใจเลย เข้าไปดูใน YouTube ได้เลย Notep N O T E P จะเข้าใจทุกอย่างเลย คือเราเป็นมนุษย์เรามีความเครียดมีความสุขทุกวันอยู่แล้ว มันเป็น ongoing journey ค่ะ เราเราเราต้องแบบดูแลตัวเอง เราต้องพัฒนาตัวเองทุกวันนทก็ยังพูดได้ว่านทก็มีความเครียดนทก็มีความสุข บางวันนทก็สุขเยอะ บางวันนทก็เครียดเยอะ มันแล้วแต่
ที่การบำบัดก็คือศาสตร์ต่างๆที่เราศึกษามาแล้ว
อืม ใช่ แล้วนทก็ศึกษามาแล้วว่าสิ่งที่นทชอบที่สุดคือการนั่งสมาธิตอนเช้า
อืม
การที่ตื่นมาตอนเช้า แล้วไม่ต้องแตะมือถือเป็นอย่างแรก
อืม
เพราะถ้าเราแตะมือถือเป็นอย่างแรกสมองเราอ่ะจะเสพติดกับสิ่งแรกที่เราที่เราดูตอนเช้าตอนที่เราตื่นขึ้นมา ถ้าเราแตะมือถือสมองก็จะบอกเราว่าเนี่ยเราได้โดปามีนต่างๆ จากการที่เราเห็น like notification ต่างๆ แต่ถ้าเราเลือกที่จะไม่แตะมัน และมาโฟกัสกับตัวเอง มานั่งสมาธิ มากินน้ำมาให้สิ่งดีๆต่อร่างกาย ลองดูซิว่าวันนี้เราอยากทำอะไรบ้าง สมองเราก็จะสั่งการให้เราทำอย่างนั้นต่อไปในทั้งวัน
อย่าอย่า
ค้นพบค้นพบแล้วใช่ไหมตอนนี้คือการนั่งสมาธิ
ใช่ค่ะ
อย่าอย่างทุกวันนี้เองบทบาทในวงการบันเทิงเองคนอาจจะไม่ได้เห็นในในในแวดวงนี้ตอนนี้มันทำอะไรอยู่บ้าง
ตอนนี้นทก็ยังทำเพลงนะนทเพิ่งออกอัลบั้มค่ะ ก็ชื่อว่า Metamorphogenesis
อืม
ทำเองทุกอย่างยังไม่ได้มีค่าย มันก็เลยอาจจะยังไม่ได้แพร่กระจายมาก เป็น self self production ก็ฝากด้วยค่ะ ก็ใครที่มีคำถามเรื่องพวกนี้จริงๆนทอยากให้ไปดูงานนี้ เพราะว่ามันตอบคำถามทุกอย่างของทุกคนหมดเลย เพราะมันเป็นทั้งภาพและเสียง มันเป็น immersive experience อยากให้เข้าไปดู
เห็นว่าโปรเจกต์นี้มีหวานใจช่วยทำด้วย
ใช่ค่ะ ซึ่งแฟนนทไซรัสเขาก็มาช่วยทำทางด้านภาพ ซึ่งในงาน Dragonfly ไซรัสก็จะมาทำเรื่อง visual ให้กับ immersive experience เหมือนกัน
อืม เห็นว่าได้เอาประสบการณ์นี้ไปแบบว่าแชร์ที่ต่างประเทศที่ผ่านมาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วเพิ่งเพิ่งกลับจากบาหลีค่ะ
อืม
ก็ไปไปแชร์ที่บาหลีมา ซึ่งงานนั้นก็เป็นงานระดับโลกเลย เพราะมีศิลปินระดับโลกอย่างเอริก้าบาดูอย่างเงี้ยมาเป็น co-curator ด้วย
อืมเป็นไงได้ไปเปิดเปิดประสบการใหม่ๆที่โน่นแล้วเป็นไงบ้าง
ใช่ ดีมากแบบว่าเปิดโลกมากแล้วก็เป็นเป็นการเหมือนเปิดประตูไปสู่ โอกาสและก็ แรงบันดาลใจใหม่ๆที่มันเข้ามาต่อจากนี้ก็คิดว่าน่าจะเห็นนททำอะไรแบบนี้มากขึ้นมากขึ้นทั้งในไทยแล้วก็ทั้งต่างประเทศมากขึ้นด้วย
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ